คุณผู้ชมฮะก็บอกได้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ อาหารที่อยากจะบอกว่าเป็นสเต็กขั้นเทพจริงแต่ผมไม่รู้ว่าพิธีกรคู่ของผมคุณนกเนี่ยไปไหนนะฮะขอโทษฮะ พี่ฮะเห็นพิธีกรผมฮะ
ค่ะ สงสัยจะแอบไปทานอะไรอยู่แถวทางนี้ค่ะ
โอ้โห ตายแล้วไม่ได้เลยคุณผู้ชมตามผมมาดูดีกว่าฮะ ไหนฮะคุณครับคุณทำอะไรครับ
อือหือ เดี๋ยวเลย
คุณทำอะไรคุณทำอะไรฮะ
แอบอยู่เห็นได้ไง กำลังเต็มปากเลยค่ะคุณผู้ชมขอโทษจริงๆนะคะขอโทษจริงๆมันอดใจไม่ไหวค่ะเพราะว่า
มาตรงนี้มาตรงนี้ มาคุณมาเลยมาทำงานก่อน เป็นไง
เต็มปากเลยอ่ะ
เต็มปากผมเลยนะ <laughs> ผมนี่คือจริงๆตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมต้องขอต้อนรับก่อนแขกรับเชิญของเรานะฮะสองท่านนี้เนี่ยเป็นเจ้าของที่นำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นวันนี้นะกับสเต็กขั้นเทพนะฮะกับพี่มาซีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ะสวัสดีค่ะ
คือ
สวัสดีค่ะ
ลูกมือ
ลูกมือค่ะ ลูกมือกิติมศักดิ์
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
เป็นลูกฮะน้องชื่ออะไรฮะ
ปาล์มครับผม
ปาล์มนะครับผมนะฮะ
อืมน้องปาล์มค่ะ
เรามาดูกันว่าสเต็กขั้นเทพเนี่ยจริงๆเนี่ยเขามีร้านอยู่ที่ลาดพร้าวซอย54
ใช่ค่ะ
ค่ะที่ใช้ชื่อว่าขั้นเทพนี่มีความหมายอะไรที่ต้องการสื่อไหมคะ
คือว่าจริงๆแล้วนะคะ ร้านสเต็กขั้นเทพเนี่ย
ครับ
เปิดภายใต้ของบริษัทลีมาเซน
ฮะ
ซึ่งบริษัทของเราเนี่ยเป็นผู้นำเข้าปลาแซลมอน
อื
นะคะ
นี่นานแล้วนี่
ม
ใช่ค่ะ เปิดมานานแล้วค่ะ เปิดมา 17 ปีแล้วค่ะเป็นผู้นำ
ครับ
ค่ะ
เข้าปลาแซลมอน
ฮะ
ฮะแล้วเราก็ส่งให้ทาง Golden Place ทุก
อ
โอ้หลายที่เลย
สาขาใช่
ื
ครับ
ค่ะ Golden Place ทุกสาขา
ม
แล้วทีนี้ ระหว่างที่ทำเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นปลาเป็นตัดเป็น portion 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 แล้วก็แพ็ค
ครับ
ค่ะ
vacuum ติดสติ๊กเกอร์
ฮะ
ค่ะ
ขายเป็น frozen หน้าร้านนะคะ
ครับ
แล้วมันก็จะเหลือส่วนหัวส่วนหาง
อ่า อ่า
เหลือเยอะมากเราก็เอา
ครับ
อืม
ไปประจะบริจาคบริษัท
อืม
สถานธรรมบ้าง
อ่า
วัดบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
อืม
จน 10 กว่าปีแล้วค่ะ 10 กว่าปีแล้วค่ะ
ฮะ
บริจาคมา แล้วก็เอ๊ะ
ครับ
หางปลาเนี่ยมันน่าจะทำอะไรที่มันเป็นมูลค่าเพิ่มได้
อ
อืม
ก็ลองมาแล่ดู
ืม
ครับ
ค่ะ
ก็กลายเป็นชิ้นสเต็ก
อ๋
ก็คือที่มาที่
อืม
อ
ไปของคำว่าสเต็กค่ะ
คือนี่
อ๋
ใช่
คือเริ่มต้นมาจากสเต็กที่เป็นปลาแซลมอน
อ อื
ใช่ค่ะใช่
ก่อน
ม
คือว่าวัตถุดิบที่เห
อ
ครับ
ลือจากการที่
ืม
ทำบุญนะฮะ
ทำบุญใช่
ค่ะแล้วก็เลยต่อยอดมาเป็น
นี่ไง อืม
เนื้อหมู
ครับ
ใช่ค่ะ
เนื้อมีเนื้ออะไรบ้างนะคะ
มีเนื้อหมูมีเนื้อหมูมีเนื้อไก่ค่ะเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็เป็นเนื้อของทางฟาร์มปิดคือเป็นเนื้อโคขุนชั้นดี
ครับ อืม ครับ
เนื้อโคขุนชั้นดี
ใช่ใช่ค่ะ
อะ signature ของร้านคืออะไรครับ
สเต็กหมูคุโรบุตะค่ะ
เป็นหมูคุโรบุตะนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆเป็นหมูติด
ค่ะ หมูติดลิปค่ะติดสันกระดูกค่ะใช่ใช่
ติดสันมันนิดนึงนะฮะก็ค่อนข้างมีทั้งเนื้อแล้วก็มีปนมันด้วยนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่จะอร่อยมาก
ที่บอกว่าเป็นชื่ อสเต็กขั้นเทพ แสดงว่ามันอร่อยขั้นเทพหรือว่ามันน่ากินขั้นเทพหรือ
อืม อืมหรือเทพทำเลย
อะไรอะคะ
ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ
เออ
อะไรบ้างตอบโจทย์ทุกอย่างนี่คืออะไรบ้าง
<laughs> ค่ะ ก็คือน้ำเกวี่ของเรานะคะ
ครับ
ก็เป็นน้ำเกวี่สูตรพิเศษของทางร้านซึ่งเชฟชาวเยอรมันเป็นคนปรุงให้
อืม ครับ
ว้าว
ใช่ค่ะเป็นเชฟชาวเยอรมันคนปรุงให้
อ่า
แล้วก็น้ำสลัดแล้วนะคะเราก็จะตีสดกันทุกวันเลย
อื
ครับ
ค่ะส่วนเนื้อ
ม
อืม
สัตว์ของเราทุกอย่างเนี่ยจะเป็นฟาร์มปิดทุกอย่างเลยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะเป็นออร์แกนิกเรียกได้ว่าเป็นออร์แกนิกเกือบทุกชนิดเลยค่ะของที่ร้าน
อ๋อ โอ้โห
โอ
ไม่มีผงชูรสไม่มีอะไรทั้ง
้
นี่
สิ้น
ค่
ต้องอร่อย
ค่ะ
ะ
ของจริงต้องอย่างนี้นะฮะและที่
อืม
ค่ะ
สำคัญคือเฟรนช์ฟรายเนี่ยทอดออกมาเนี่ยทิ้งไว้นะตั้งนานแล้วก็ยังกรอบอยู่
อ
ใช่ค่ะ
อ่า
ืม
เฟรนช์ฟรายของเราเนี่ยนะคะนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งไม่มีขายในกรุงเทพนะคะจะส่งให้เฉพาะทางโรงแรม
ครับ เอ้าเหรอโอ้โ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ห
จะ
พรีเมียมมาก
ส่งให้โรงแรมแล้วก็ส่งร้านอาหารทั่วๆไปอะค่ะ
อื มอืมนะฮะไม่ยอมใครเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่ามีอาหารตามสั่งด้วยในร้านแล้ว
อืม
<laughs> ใช่
ก็มีน้ำพริกด้วย
ใช่ค่ะ
น้ำพริกนี่คือเป็นน้ำพริกปลาแซลมอนที่เห็นกันอยู่แล้ว
น้ำพริกปลาแซลมอนค่ะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ใช่
ก็ทานกันได้นะคุณผู้ชมผมบอกได้เลยว่าอร่อยแต่จริงๆแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรให้ทาน
ก็สเต็กค่ะสเต็กหมูค่ะ
ค่ะหมูคุโร
ครับ
สเต็กหมู
บุตะหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นหมูธรรมดาเนี่ยค่ะ
เป็นหมูธรรมด
อ่านะฮะ
ค่ะไม่แพ้หมูธรรมดาก็ไม่แพ้คุโรบุตะค่ะ
า นะ
นี่
ใช
นะ
โอเค่ค่ะเริ่มลงมือได้เลยนะคะและที่คุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เห็นอยู่ที่หน้าจอทีวีในขณะนี้ค่ะเป็นน้ำพริกปลาแซลมอนที่บอกตั้งแต่ช่วงแรกๆของรายการนะคะว่าเป็นคลีนฟู้ด
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะส่วนผสมวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็คือปลาเนื้อปลาแซลมอน
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ 100%เต็มเลยค่ะ
แท้ๆเลย ค่
อืม
ค่ะ
ะ
พี่มัสนีครับเราพูดถึงว่าถ้าเกิดมีคนอยากจะสนใจอะอยากจะแบบมีร้านแบบนี้บ้างหรืออยากจะ
เออคือว่าเราก็ได้ทำไปเรียนธุรกิจระบบแฟรนไชส์มานะคะคือเพื่อเมื่อปี
ได้อืม ครับ
2558นะคะ
อืม
เราก็ไปเรียนเมื่อปีที่แล้วได้เรียน
ครับผม
แล้วก็มีคนที่ยุมาค่ะว่าเอ๊ะของอร่อยขนาดนี้แล้วทำไมไม่ให้คนอื่นได้แบ่งปันคนอื่นบ้างอะไรบ้างให้คนอื่นมาทำ
ค่ะ
อ่า
ธุรกิจบ้าง
ครับ
เราก็เอาละสิยุ่งและงานนี้เราก็ไม่รู้จะทำธุรกิจยังไงอะไรยังไงก็พอดีทางกรมพัฒนาธุรกิจนะคะกระทรวงพาณิชย์เขา
อืม ครับ
อ
อืม
ก็เปิดหลักืสูตรสอนผู้สร้างธุรกิจ
ม
อ่า
ระบบแฟรนไชส์ขึ้นมาซึ่งเรียกว่า
ค่ะ
B2B
อ๋อ
ค่ะพอดีพี่ก็เข้าไปเป็นรุ่นที่ 17 พอดี
ครับ
อืมหืม
ได้เรียนมาพอไปเรียนมาเสร็จ
อือหือหอมเลย
จบปี 58 ได้รับประกาศนียบัตรปีเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
ฮะ ครับ อืม
ก็ได้ทำกิจการก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อยอดธุรกิจมาเรื่อยๆลองผิดมั่งลองถูกมั่ง
อืม ครับ
คนก็วิ่งไปซื้อแฟรนไชส์กันมั่งอะไรกันมั่งก็ลองผิดลองถูกกันมาตลอดค่ะ
อ่า อ่าแฟรนไชส์ตรงนี้มีสาขายัง
ตอนนี้มีสาขาแล้วค่ะอยู่ที่เชียงรายเชียงรายกับ
กี่ กี่สาขา
ประมาณ3สาขาค่ะ
อ่ะเพิ่งเปิดเลยไง
ค่ะ เพิ่งเปิดค่ะใช่ก็มีที่เชียงรายกับที่สุราษฎร์เหนือก็ใต้เลยค่ะ
โอ้โห
อ๋อเหนือกับใต
<laughs> เหนื้อสุดก็ใต้สุดเลยค่ะ
แล้วในกรุงเทพนี่ก็คือมีที่
ในกรุงเทพมีที่ลาดปลาเค้า 54ค่ะ
อ่า
ลาดปลาเค้า
ค่ะ
แต่บอกเลยนะค่าแฟรนไชส์แพงไหม
54
ค่าแฟรนไชส์นี่ไม่แพงค่ะ ไม่แพงค่ะ
ราคาเท่าไหร่ฮะ
ราคา 80,000 บาทสำหรับ kiosk นะคะ
Kiosk ก็คือ
80,000 kiosk
ได้แบบนี้เลยเหรอคะ
kiosk ตัวนี้ได้แบบนี้เลยค่ะ
ได้แบบนี้เลย
อ๋อได้แบบนี้เลย
ได้แบบนี้เลยคือประกอบธุรกิจได้แต่จริงๆแล้วอ่ะเสร็จสรรพแล้วอะต้องมีเผื่อบวกลบไปด้วย
อื
ครับ
เพราะก็ต้องมีค่าของค่าอะไรต่ออะไรเยอะแยะค่ะ
ม
ค่าของนะค่าอะไรนะแล้วมีราคาเดียวเหรอฮะมีอะไรฮะ
ค่ะ ใช่ มีราคาก็คือถ้าเปิดเป็นร้านค้านะคะก็อยู่ที่500,000
ครับ
บาท
500,000 บาท
ค่
ค่ะ เป็นรับ
คุณ
ะ
จะได้อะไรไปบ้างถ้าเปิดเป็นร้านค้า
ถ้าเกิดเป็นร้านค้าก็คือได้ระบบทุกอย่างเลยก็คือตกแต่งร้านก็เหมือนร้านต้นแบบนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีห้องครัวมีเครื่องครัวให้ทุกชนิดเลย
อื
อ๋อสำหรับทำสเต็ก
ค่ะ
ม
สำหรับทำสเต็กใช่
นะผมบอกว่ามันต้องใช้ มีดเอยอะไรเอยเนี่ยเฉพาะต่างหากทุกอย่างนะเขามีให้หมดเลย
ทุกอย่างค่ะมีให้หมดเลยใช่ใช่
ค่ะครบครันเลยนะคะแล้วก็เมนูไม่ใช่มีแค่สเต็กอย่างเดียวเท่านั้นไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีสเต็กที่เป็นเนื้อสัตว์แต่ละประเภทนะคะยังมีหลากหลายเมนู
ค่ะ ใช
อย่าง
่
ป้ายอันนี้คือมีทุกอย่างตามนี้เลยเหรอคะ
ค่ะผักโขมอบชีสผักโขมอบชีสก็ signature ทางร้านเหมือนกัน
อ๋
ผักโขมอบ
แล้วก็
อ
ชีส
สปาเกตตี้ปลาเค็มเบคอน
โอ้โหพูดซะอยากกิน
โอ้โห
แต่
เลย
จะว่าไปแล้วนี่ก็เกือบทุกอย่าง
โอ้ย
เกือบทุกอย่างเกี๊ยว
เลยนะคะ
โอ้ย
ทรงเกี๊ยวซ่ามี
<laughs> ใช่
โอ้ยลาดปลาเค้า54นะ
หมดเลย
ใช่ค่ะค่ะ
ใครดูเสร็จอยู่แถวนั้นนะขับรถไปนะฮะไม่เจอเพราะว่า
อืม ค่ะ เนาะอันนี้อะไร
ไม่เจอ
พี่ยังกลับบ้านไม่ถึง
อันนี้ที่เห็นอยู่เมื่อกี้ก่อนเฟรนช์ฟรายอะค่ะเป็น
ครับ
ค่ะ
อะไรนะคะอ๋อไม่ทันแล้วไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยดูใหม่
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเปิด 11 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มค่ะ
ปิด 3 ทุ่มนะฮะทุกวัน
ค่ะใช่ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
ไม่มีวันหยุด ครับ
ค่ะ
ก็มาทานกันได้นะครับเพราะว่าเรามีเมนูเกี่ยวกับอาหารฝรั่งอย่างสเต็กเอยสปาเกตตี้เอย
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารไทยด้วยให้ทานกัน
ใช่ใช่
นะฮะมีอาหารแบบประยุกต์ด้วยนะฮะอย่างเช่นเอาสปาเกตตี้มาบวกกับปลาเค็ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีโอ้โห
มีหลายเมนูค่ะไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้
ครับ
พะแนง
อ้าวมีพะแนงด้วยฮะ
ซอสพะแนงซอสเขียวหวานต้มยำ
ค่ะ อืม
ยอดนะ
ค่ะทุกอย่าง
แต่มาร้านทั้งทีนะเราต้องกิน signature ของเขาก่อนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งต้องกินสูตรลับน้ำเกรวี่
ใช่ค่ะ
ค่ะมีอะไรบ้างให้พี่มาซีบอกนิดนึงดีกว่าว่า signature ของที่ร้านที่ไปถึงแล้วควรจะต้องสั่ง
ฮะ
สเต็กหมูคุโรบุตะค่ะ
อืม
สเต็กหมูคุโรบุตะอย่าง
เออ
ค่ะใช่ค่ะ
แรก
ครับ
ใช่
อย่างที่สองมีไหม
ฮะ
อย่างสองคือสปาเกตตี้ค่ะ
สปาเกตตี
อืม
ปลาเค็มเบคอน
้ ปลาเค็มเบคอนนะ
มาสองคนฮะ
ค่ะแล้ว
คะ
อืม
ก็ผักขมอบชีส
มีอีกไหม ผักขมอบชีสที่เป็น
ใช่
อืม
signature ส่วนใหญ่คนที่ไปกินสั่งเมนูอะไรบ้างที่เขาชอบกัน
ค่ะ
ครับ
คือแล้วแต่ลูกค้าค่ะบางทีลูกค้าวันนี้อยากจะทานข้าว
ค่ะ
อืม
ทานข้าวก็เขาก็ละเลงก็คือข้าวผัดเลย
ฮะ
อ๋
ใช่ทานข้าว
โอ้โห
อ
ค่ะ
ที่
ลาดปลาเค้า54 อยู่
ค่ะที่ใส่
ค่ะ
แถวแถวโรงเรียนวัดลาดปลาเค้า
โรงเรียน ลาดปลาเค้าค่ะใช่จอดริมถนนได้เลยค่ะ
จอดริมถนนได้เลยนะฮะแล้วก็เดินไปทานได้เลยแต่วันนี้ปิดนะฮะวันนี้ปิดเพราะวันนี้อยู่ที่
ใช่ใช่ ไม่ปิดค่ะ <laughs> เปิดทุกวันค่ะเรามีค่ะจะเปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
อ๋อไม่ปิดเอาวันนี้เปิดอยู่นะฮะ อ๋อ อ่าวันนี้แต่วันนี้ก็ยังเปิดนะ
เปิดค่ะเปิดเปิด
โอเคคุณฮะไปทานกันเลยฮะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสก็ไปทานได้
อืม
ตอนนี้เป็นของผมแล้วนะ ไม่มีใครมาแย่งแล้วนะ
เชิญตามสบายเลย
เออทานคู่กับน้ำพริกนี่เป็นยังไงฮะอร่อยไหมฮะ
อุ้ยอร่อยใหญ่เลยค่ะทานคู่เอาน้ำพริกราดเลยนะคะน้ำพริกราดจริงค่ะเอาน้ำพริกโรยไปที่เนื้อหมูตัวเนื้อหมูเลยค่ะ
จริงว่า โอ้โห ครับ
อืมแล้วปกติเวลาเสิร์ฟลูกค้าที่
อืม
ฮะ
ร้านนะคะเราใช้น้ำพริกโรยด้วยไหมคะมีเมนูนี้ไหมขายที่ร้าน
ไม่ค่ะคือเราจะให้ลูกค้าชิมน้ำพริกก่อน
อ่า
พอลูกค้าอร่อยก็เราก็ขายน้ำพริกก่อนแล้วก็เปิดในกระปุก
ขายน้ำพริกก่อนเลย อ๋อ แล้วจุดเริ่มต้นของการคือจากสเต็กมาเป็นน้ำพริก
<laughs>
ครับ
มันดูเหมือนคนละแนวเหมือนกันเนาะ
ใช่ทุกคนก็พูดไปแล้ว
อ่
ฮะ
เป็นเพราะว่า
ามันมีเพราะอะไรคะ
เรานำเข้าปลาแซลมอนมาเอง
อ๋
อ๋อ
มันก็เลยได้ราคา
อ
นี่
ถูก
ค
พอดีพอดี่
ค่ะแล้วก็ได้
ะ
ตรงนี้
จุดทุนถูกค่ะ
อ
นะฮะคุณผู้ชมฮะก็
ค่ะใช่
ืม
จะเป็น สเต็ก หมูนะฮะอันนี้เป็นหมูแบบธรรมดาแล้วก็ผมบอกว่าราคา หนึ่งจานเนี้ยราคาเท่าไหร่ฮะ
88 บาทค่ะ
88 บาท
ใช
แต่คุณได้วัตถุดิบที่ดีมากๆนะแล้วก็เป็นแบบออร์แกนิกด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือ
่ ใช่ค่ะ
อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่คุณผู้ชมว่าจะต้องมาเร็วสุดได้แค่ไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากทานเร็วก็ต้องรีบมานะครับ
อืมค่ะรวมถึงคนที่อยากที่จะเปิดเป็นร้านของตัวเองด้วยนะคะเป็นยังไงนุ่มไหม
นุ่มมาก
ร้อนไหม
ไม่ร้อนเท่าไหร่
<laughs> จริงเหรอไม่ร้อนเท่าไหร่จริงเหรอ
หัวใจของสเต็กนะฮะเนื้อต้องนุ่ม
อืม
ใช่ค่ะแทบจะละลายในปากเลย
น้ำซอสเป็นยังไง
ดูฮะ เกรวี่เป็นเกรวี่
เกรวี่เป็นยังไงอธิบายรสชาติให้ฟังหน่อย
มันอร่อยอ่ะมันเข้าเนื้อมันพูดไม่ถูกอ่ะ
เออมี
มันก็ไม่เค็มมากจนเกินไปไม่ได้แบบ หวานหรืออะไรฮะมันก็เป็นเกรวี่อ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงเกรวี่
อืม
แต่มันอร่อยจริง
ก็คือมีเค็มๆนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่เค็มจัดมากนะคะแล้วก็มีกลิ่น
ฮะ ขออนุญาตทานคู่กับ
พริกไทยดำด้วย
น้ำสลัดที่บอก
ใช่ค่ะใช่
นะคะ
ตีน้ำสลัดอีกวัน
ใช่ค่ะกินน้ำสลัดทุกวัน น้ำสลัดเรารสชาติจะไม่เหมือนใครนะคะ
ใช่ ฮะ อร่อยฮะ
ไม่ได้ไร
อย่างเงี้ยไปฮะอย่างเงี้ยไปฮะ
ค่ะอืม
<laughs>
ค่ะแล้วหลังจากนี้จะมีเรื่องของการต่อยอดต่อไปในอนาคตอีกไหมคะหลังจากที่มีสาขาแล้ว
มีค่ะมีแน่นอนค่ะ และนี่เราก็เพิ่งกลับมาจากประเทศเวียดนามเพราะว่าเราขยายธุรกิจมาในกลุ่ม CLMV ค่ะและนี่อาทิตย์หน้าเราก็จะไปคุนหมิงที่เมืองจีน
ฮะ
อ
อีกซึ่งเอา product นี่คือน้ำพริกปลาแซลมอนเนี่ยเอาไปตีตลาดที่นู่น
ื ม ค่ะอืมก็คือ
ค่ะ
อะไรคือมาตรฐานอะไรคือหัวใจที่ทำให้ คนเนี่ยมาครั้ง นี้แล้วครั้งหน้าต้องมาอีก
ความอร่อยค่ะความอร่อยและความใส่ใจเพราะเราทำทุกจานต่อจานต่อจานเราไม่แบบลูกค้าโต๊ะนี้สั่งผัดข้าวผัดเหมือนกันเราไม่ได้มารวมกันทุกจานค่ะแล้วก็สั่งผัด
ฮะ ครับ
หนึ่งกระทะต่อหนึ่งกระทะเลยหนึ่งจาน
ครับ
ค่ะมีข้อคิดในการที่
เลยค่ะ
ครับ
ทำธุรกิจในรูปแบบของแฟรนไชส์แบบนี้ไหมคะในหลักในการที่จะทำเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะทำธุรกิจแบบนี้หรือใครที่มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วอยากที่จะนำไปเป็นต้นแบบไปปรับใช้กับร้านของตัวเองได้ค่ะ
คือธุรกิจแฟรนไชส์อะค่ะ เราต้องทำด้วยใจรัก
ครับ
นะคะมีใจรักมีใจบริการ
ครับ
ถ้าเผื่อเราไม่มีใจรักมีใจบริการเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะให้ผู้อื่นได้มาชิมอะไรของเราได้
อืม
ค่ะทุกอย่างต้องทำด้วยใจรัก
คือเราไม่ได้แบบว่าอร่อยแบบแนว โหลโหลคือแบบหลายๆร้านอร่อยได้มาตรฐานนี้ไม่ใช่นะเพราะแต่ละร้านที่เขามาซื้อแฟรนไชส์เนี่ยเขาก็อยากที่จะมีรายได้ที่เพิ่มอยู่แล้วมีอาชีพที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำด้วยใจอยู่แล้วนะฮะต้องมาชิมคุณผู้ชมเพราะว่าผมบอกได้เลยว่าจะมีกลุ่มนักชิมเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
hopper เนี่ยที่คอยไปร้านต่างๆไปชิม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้า hopper คนไหนแล้วแบบไปรีวิวแล้วบอกว่าเฮ้ยร้านนี้อร่อยกลับมา คือจะไปชิมร้านอื่นต่อแต่ยังไงแบบมันติดใจร้านนี้ยังไงก็ต้องกลับมาชิมใหม่อย่างเงี้ยเนี่ยมันคือสิ่งที่เราจะภูมิใจได้แค่นี้แหละ
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะเหมือนกับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ได้ชมในรายการในวันนี้แล้วค่ะอยากที่จะทำเปิดเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะกับสเต็กขั้นเทพนะคะก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ค่ะตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่แต่ทีนี้ในเรื่องของอย่างถ้าสมมติว่าเป็น
นะฮะ
kiosk
ค่ะ
อืม
อุปกรณ์ทุกอย่างเรามอบให้หมดเลย
ค่ะ มอบให้หมดเลยค่ะ
ในการทอด
ใช่ค่ะ
หรือว่ากระทะ
อืม
เราก็มีใช่ค่ะกระทะ
ทอดสเต็ก
อืม
ทอดสเต็กกระทะทอดเฟรนช์ฟรายมี
อืม
อืม
จานให้ถ้าเผื่อเป็นชุดนี้ก็จะมีร่ม
ค่ะ
อ
สนาม
มีร่มสนาม
ืม
อ่าใช่มีร่มสนามไว้สำหรับเป็นสตรีทฟู้ด
ด้วยอ๋อ ค่ะแล้วเทคนิค
ค่ะค่ะประมาณ
ชิมเนื้อ
ต่างๆในการที่จะต้อง
เราสอนค่ะ
ย่างสเต็กจะ
อืม
ค่ะเพราะว่า
ต้องนานแค่ไหน
ใช่ค่ะเพราะว่าการที่จะมาทำธุรกิจกับเราแล้วจะมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกับเราแล้วเนี่ย
ยังไง ค่ะ
อืม
เราต้องดูแลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการสอนทำสเต็กการสอนย่างการสอนหมักอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
อืม
ใช่
เนื้อล่ะมีเนื้อไหม
ค่ะ
เนื้อมีค่ะ
อ่าหัวใจขาดไม่ได้เลยนะเพราะว่าคนเขาชอบทานเนื้อ
เนื้อมีค่ะ ค่ะเนื้อ ใช่ค่ะแต่เนื้อเนี่ยแนะนำนะคะว่าอย่าไปหมัก
ครับ
เพราะว่าการทานเนื้อเนี่ยต้องทานที่เป็นรสชาติของเนื้อเขาจริงๆเดิมๆจริงๆซึ่งน้ำเกรวี่เนี่ยเราต้องแยกออกมาถ้าเขาอยากจะทานน้ำเกรวี่ให้เขามาจิ้มเอาต่างหาก
เดิมๆอืม จริงๆบางคนพิถีพิถันมากเรื่องเนื้อบางคนนะคุณแค่เอาลงไปในกระทะนะแปะแปะแปะสองแปะปุ๊บเอาขึ้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าแล
แรมาก
แล
ฮะ
แลไปเลย
ผมอ่าผม medium rare ก็พอแล้วฮะเพราะบางคนเขาชอบคือท้องเขาแบบรับได้ไงแบบสดขนาดนั้นแต่ต้อง
<laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่ แต่อร่อยนะคะอย่างนั้นอร่อยมากอร่อยมาก
ใช่เพราะเนื้อต้องนุ่มมากนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ใช่
โหแล้วยิ่งแบบได้มาทานแบบสดๆแบบนี้นะผมบอกได้เลยว่าเออดีมากแต่ว่ามี
ค่ะ
Delivery
มีค่ะมีค่ะ
อ่า
Delivery
ไปส่งได้ถึงไหนบ้างฮะ
ก็ส่งได้ทั่วค่ะต้องแล้วแต่
ฮะ ก็อำเภอเบตง
อ่ะได้ส่งค่ะเพราะเราจะมีแพ็คแบบแช่แข็งอย่างนี้ค่ะแช่แบบแช่แข็ง
ที่ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ส่งไป อ๋อคืออยากกินสดๆเลยได้ไหมถ้าสดๆอ่ะ
ถ้าสดไม่แนะนำค่ะ
อ๋อคือประมาณว่าส่งเป็นตัววัตถุดิบ
วัตถุดิบไปค่ะถ้าต่างจังหวัดค่ะแล้วไปกิวกันเองอะไรกันเองใช่แล้วก็มี
แล้วให้คุณไป เอา grill อ่าโอเค
อืม
น้ำเกรวี่ให้มีน้ำสเต็กให้
ครับไม่ห่วงของนะไม่ใช่สั่งไปเดี๋ยวโอ้ได้มาน้อยไม่พอหรือจะ
ค่ะ
ไม่ค่ะก็คือเราก็ถือทำตามเราชั่งตวงวัดค่ะ
น้อยใจ ครับ
ค่ะชั่ง
ค่ะ
อืม
ปริวัดปริมาณให้
คือ ทุกอย่างมีวัตถุดิบที่กะปริมาณไว้อยู่แล้วว่าขนาดไหนยังไงนะคะผักต้องเป็นผักให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ผักออร์แกนิก
ใช่ค่ะค่ะ
ทุกอย่างหมายถึงทุกสาขานี่เราควบคุมยังไงอะคะในการที่จะให้ได้
อืม
ทุกสาขานี่คือเราจะควบคุมระบบของตัวเนื้อค่ะตัวเนื้อเนี่ย
มาตรฐานเดียวกัน อืม
เราจะไม่แนะนำให้เขาไปทำกันเอง
ค่ะ
ค่ะเราจะส่งวัตถุดิบทุกอย่างเราจะสอนวิธีการ
อืม
อ
ย่างวิธีการเก็บรักืษาว่าทำยังไงอะไรยังไง
ม
อื
ค่ะ
ตัวเนี้ยค่ะเพราะไม่ฉะนั้น
ม
แต่ละคนเอาไปหมักเองอะไรเอง
เดี๋ยวสูตรมันจะเริ่ม
ใช่
แปลกมันจะ
ใช่แต่เราเอ๊ะทำไมไปกินสาขานี้เป็นอย่างนี้เอ๊ะทำไมไปกินสาขานี้เป็นอย่างนี้มันไม่ใช่อะค่ะ
ไม่มาตรฐานแล้ว
ค่ะคุณ
มันไม่ใช่
อ่า
ผู้ชมทางบ้านดูแล้วนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ เป็นแฟรนไชส์สเต็กขี้นเทพนะคะ ก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาได้ติดต่อช่องทางไหนยังไงบ้างคะพี่มาซีคะบอก
อืม
ก็เราติดต่อทาง
ได้เลย
Facebook ก็ได้นะคะ Facebook www.steakkhantep.com ค่ะแล้วก็ที่ร้านนะคะ 02 940 3076 ค่ะ
ครับ
ค่ะ หรือว่าทางแอปพลิเคชัน LINE ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ add ไลน์สเต็กขี้นเทพค่ะ
ค่ะ
โอ้โห นะฮะคุณผู้ชมก็อย่าลืมกันนะเข้ามาดูใครสนใจที่จะทานเนี่ยก็เข้าไปดูก่อนว่ามีเมนูอะไรใครสนใจที่อยากจะทำธุรกิจโทรมาปรึกษาก่อนนะครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่มาซีมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับครับ
ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องปาล์มขอบคุณมากฮะน้องปาล์มนี่ฝึกมานานมากนะกว่าจะได้มาขนาดนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะ
<laughs> ค่ะ
ช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆรออยู่ในที่นี่เมืองไทยค่ะ